ด มากินเพราะว่า กินข้าวมันไก่ทุกวันก็เริ่มเบื่อแล้วกินข้าวขาหมูกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดทุกวันก็เริ่มเบื่อแล้ว ให้เขาไปซื้อข้าวแกงตรงนี้ก็ไม่อร่อย โยนทิ้งเลยเพราะว่าผัดเครื่องในไก่มันเน่าแบบ ไม่สุกอ่ะเหม็นมากแล้วก็เหนียวเคี้ยวไม่ขาดเลย แย่มาก แล้วก็ไก่ผัดขิงก็ไม่อร่อยเอาหนังไก่ผัดเคี้ยวเข้าไปจะอ้วกเลย ทิ้ง มันไม่แพงมันถูกด้วยนะ40 บาทข้าวแกงอ่ะถุงละ40 บาทข้าวถุงละ10 บาททั้งหมด4อย่างข้าว2ถุง200 บาทอาจจะมีบางอย่าง50มันก็ไม่แพงแต่มันไม่อร่อยไงมันกินไม่ได้อ่ะปากเรามันสูงอ่ะปากสูงมาก ตำรวจจังหวัดบุรีรัมย์จับ หน่วย BHQ ของฮุนเซนที่แม่บอกแล้วไงว่ามันฝังตัวอยู่ในประเทศไทย 300,000 คน ที่จะก่อวินาศกรรม ตำรวจไปจับได้มามีเมียเป็นผู้หญิงชาวบุรีรัมย์มันอ้างว่ามาหาเมียมานอนกับเมีย แต่คนแล้วมีเป็นการส่งพิกัด ไปให้พวกนั้นยิง ให้ทหารเขมรยิงมา ก็เหมือนกับที่ศรีสะเกษที่ปั๊มปตท.นั่นน่ะ มันก็มาส่งพิกัด แต่เนี่ยเมื่อวานเนี่ยเป็นข่าวไวรัลว่า ทหาร ไปที่ศูนย์ ใหญ่พักพิงไปขอรับของบริจาค แต่ศูนย์ใหญ่ศูนย์พักพิงจังหวัดสุรินทร์ไม่ให้ เพราะว่าหวงของ แล้วก็ศูนย์เล็กๆก็ไม่ได้กองอยู่แต่ศูนย์ใหญ่ อันนี้แม่เองไปกับตัวเลย วันเสาร์ที่ผ่านมาโหหอบเสื้อผ้าถุงเท้า กางเกงในเสื้อยืดทหาร แล้วก็กางเกงวอร์มขายาวของดีๆหอบไปตั้งเกือบแสน ออกเดินทางตั้งแต่ตี 3ไปถึงนั่น10 โมงกว่าปราสาท ตาควาย ไอ้ทหารผ่าน2 คน มันไม่ให้เราเข้าไป เราบอกพี่ส่งให้ตรงนี้ได้ไหมบอกไม่ได้ให้ไปส่งที่อบต.แล้วบอกอบต.อยู่ตรงไหนบอกมันก็ไม่ตอบบอกเอาส่งอบต.ฉันก็เลยไม่สนใจฉันก็เลยกลับเลย คือแบบกูจะเอาของมาให้พวกมึงไง มึงยังหยิ่งยโสงั้นก็ไม่ต้องแดกไม่ต้องเอา เพราะนั้นประชาชนไม่ต้องเอาไปแล้วปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองธมอ่ะมันได้เยอะแล้ว ได้เยอะได้เยอะจนแบบหยิ่งยโสจองห่องแล้วไปให้นู่นเลยช่องบก ช่องบก อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี 341790 41790ถ้าแม่จำผิดอ่ะนะ รหัสอ่ะ แล้วก็ มณฑลทหารบกมทบ22 อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ส่งไปที่นั่นก็ได้ส่งไปรษณีย์ไม่เกิน5 โลส่งฟรีสิ่งที่ต้องการก็คือหน้ากาก ND95 คุณผู้ชมไปมอบให้เองก็ได้ เมื่อวานมี FC ไปมอบเลย บอกดูจากแม่แล้วก็ไปมอบเลยหน้ากาก ND95 คือหน้ากากกันเพราะว่ามันกลิ่นศพมันเหม็น ของพวกเขมรนะเนาะ แล้วเขาก็กลัวโรคระบาดเพราะตอนนี้ไข้หวัดนกระบาดที่เขมรคนตายตั้ง60,000 กว่าคน มันชายแดนมันติดกันเดี๋ยว โรคไข้หวัดนกระบาดก็ต้องใส่ แล้วก็ถุงเท้ากางเกงในเพราะหน้าฝนน่ะ แล้วถุงเท้าอ่ะกางเกงในแล้วก็เสื้อยืดทหารใส่ซับใน ก็ช่วยซื้อไปให้หน่อยไปนู่นเลยปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายไม่ต้องไปเพราะว่าแม่ไปแล้วมันไม่ให้มันไม่รับ มันหยิ่งมันจองหองเพราะว่าคนไปให้มันเยอะมีแดกเยอะแล้วไม่ต้องให้มันให้ช่องบกช่องอานม้า ศึกใหญ่อยู่ตอนนี้ ยิงจองหองเข้าไปให้มึงแดกเอาไปให้มึงเขาขับรถไปค่าน้ำมันรถไปกลับเกือบหมื่นรวมทั้งคนค่าคนขับค่าโรงแรม ยังหยิ่งจองหองมึงก็ไม่ต้องมาโวยว่า ไปเอารับของบริจาคจากศูนย์พักพิงใหญ่แต่ว่าไม่ยอมแบ่งให้ทหาร คนที่เขาบริจาคมาของหายหมดก็กูเนี่ยเอาไปถึงที่แล้วมึงไม่ยอมรับอ่ะ ผู้บังคับบัญชาของพวกมึงจะรู้หรือเปล่า และอีกตั้งกี่คนเข้าไปอ่ะแล้วก็เสียความรู้สึก เหมือนกูเนี่ยกูก็เสียความรู้สึกกูก็มาบอกว่าไม่ต้องไปให้มันไม่ต้องไปให้มันแดกมันหยิ่งจองหองแล้วก็ไม่ต้องมาบ่นไม่ต้องมาโวยวายว่าไม่มีแดก นี่ไง วนิดาจ้าบอกเลยว่าใช่ค่ะแม่ของบริจาคมาถึงอบต.ผู้นำแบ่งไว้อันที่ดีๆค่ะเห็นไหมกูถึงไม่ไปไง เพราะกูของก็ต้องเกือบแสนน่ะ แล้วกูเอาไปถึงไปให้มันมันก็เอาไปขายหมด เพราะเดี๋ยวนี้มันขายใน TikTok ได้ไง เรื่องอะไรกูจะไปให้มันน่ะกูไม่ให้กูจะให้กับทหารกับมือเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปให้มันค่ะคุณผู้ชม ปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายไม่ต้องไปให้มันเพราะฉันไปมาแล้วแล้วฉันโดนมาแล้ว แล้วเสียความรู้สึกมากเลยฉันก็เลยเบนเข็มไปที่ศูนย์พักพิงเลยเนี่ยพอดีมีเอาแบงค์20ไป200,000ก็เลยเอาไปแจกเลย แจกศูนย์พักพิงตั้งหลายศูนย์เป็น10 ศูนย์เลยนะแล้วก็ ส่งให้กับมือเราอ่ะเราสบายใจอ่ะ แล้วให้ปุ๊บเด็กวิ่งไปซื้อขนมกินเลยเพราะว่าศูนย์นั้นนะมันเป็นสถาบันการศึกษามันมีแม่ค้ามาขายรถเข็นตั้งเกือบ20 คันขายลูกชิ้นทอดไส้กรอกทอดไส้กรอกปิ้งไอติมน้ำแข็งใส มีทุกอย่างเลยเนี่ยเขาขายอยู่ตรงนั้นน่ะ ขายอะไรอ่ะที่เด็กเราเคยกินน่ะโตเกียวอ่ะขนมโตเกียวขนมปังอะไรมีหมดน่ะ ฉันให้ปุ๊บเด็กวิ่งลงไปซื้อเลยแม่ค้าขายดีได้ตังค์เด็กก็มีความสุข เพราะเขาอยู่ตรงนั้นตั้งเกือบ10 วันแล้วอ่ะ แล้ววันนี้ไอ้อนุทินมาพูดมากไอ้สัตว์มาด่ารัฐบาลบอกว่า ประชาชนไปให้มากกว่ารัฐบาลกันจอมพลังช่วยมากกว่ากันก็เงินประชาชนบริจาคให้มันได้เป็นร้อยล้าน แล้วมึงไปอนุทินมึงก็ไม่ได้บริจาคมึงก็แกล้งไปยืนทำกับข้าวกับร้องเพลงมึงก็เฮี้ยจะตายมึงมีเงินตั้งเป็นหมื่นล้าน มันมีเงิน14,000 ล้านอนุทิน สลึงนึงมันยังไม่แจกเลยแล้วกูไปแจกคนละ20 บาทกูแจกไปหมื่นคน200,000คนมาลุมด่ากูว่า ทำไมให้แค่20ก็กูจนกูไม่มีเงิน พอดีกูถูกลอตเตอรี่มา60,000จากหงทองแล้วกูก็ แม่ปุ้ยฝากมา10,000แล้วก็ FC ชื่อนารีรัตน์โอนมาให้500ฝากซื้อ กล้วยตาก ให้ทหารแต่กูไม่มีเวลาไปซื้อกูก็เลยซื้อ ไอ้ข้าวเหนียวกับไก่ย่างไปให้ ตรงนั้นนะพอวนๆก็มาเจอทหารกับชลบอยู่4 คนน่ะตรงปราสาทตาควายเขาไม่ให้เข้าข้างในมันเขากลัวประชาชนอันตรายเขารบกันอยู่ แต่นี้ผู้บังคับบัญชาก็น่าจะรู้แล้วนะว่ามึงให้พวกกูไปส่งอบต.แล้วอบต.ก็ยักยอกของไปหมดกูไม่ส่งหรอกกูขนของกลับเลยกูหมั่นไส้กูก็มาบอกประชาชนนะไม่ต้องไปให้มันแดกไม่ต้องโอนส่งไปให้มัน ส่งไป ให้ส่งอบต.ก็ไม่ถึงมือทหารแล้วก็มาบ่นโวยวายเมื่อวานน่ะโวยวายเป็นข่าวเลยบอกว่าเนี่ย ทหารไปรับของบริจาคแต่ว่าศูนย์พักพิงใหญ่หวงของไม่ให้ ถามมันว่าอบต.อะไรทหารที่ทหารพราน2 คนใส่ชุดดำอายุประมาณเกือบ50ไอ้พวกทหารเกณฑ์หรือว่าพลทหารทั้งหลายมันไม่ให้อยู่ตรงนั้นแล้วเพราะว่ามันรบแล้วไงต้องเอามืออาชีพละ ตรงนั้นเราเคยไปให้เราไง ถามมาอบต.อะไรมันก็ไม่ตอบ ทีนี้ผู้บังคับบัญชามันก็จะได้รู้นะว่าพวกมึงอดอยากไม่มีจะแดกเนี่ยเพราะไอ้ทหารพราน2 คนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย ทางเข้าปราสาทตาควายอีก8 กิโลนะกูเคยไปแจกอยู่ตรงนั้นมันมีป้อมตรงนั้นนะ แล้วแบบขอมอบให้ตรงนี้ได้ไหมวะไม่ได้ไปอบต.มาพูดอย่างนี้ งั้นพวกมึงก็ไม่ต้องแดก กูยังไปเจออย่างนี้และอีกกี่คนที่เขาไปเขาก็คงเจอแบบนี้แหละเขาก็เลยไม่เอาเอากลับหรือว่าไปให้อบต.แล้วก็อมไปหมด อบต.อะไรกูไม่รู้เพราะมันไม่บอกกูก็กลับเลยกูไม่สนใจ กูก็กลับเลยจะให้กูไปให้อบต.ให้มันทำไมเงินกูหายากกว่าจะได้สักบาทให้มันแล้วมันอมแล้วมันเอาไปขายหมด วันนิดาบอกว่าหลังวันที่7หอสันดานเขมรมันไม่จบง่ายค่ะเพราะตอนนี้มันไปร่วมกับไอ้ คิมจองอึนเกาหลีเหนือ คิมจองอึนจะขอซื้อข้าวจากมัน ขอซื้อข้าวจากมันไงจากเขมรน่ะแล้วก็ มันก็ไปซื้ออาวุธจากคิมจองอึนไง แล้วก็เกาหลีเหนือจะมาร่วมรบกับมันไงแต่เนี่ยน่ากลัวละ น่ากลัวแล้วเพราะว่าเกาหลีเหนือมันรบเก่ง อาวุธมันแบบโห สุดล้ำเลยอ่ะอันนี้ทำให้ เครียดเลยอ่ะ ทำให้เครียดเลย ตอนนี้ถ้าสมมติว่าใครจะเอาของไปบริจาคปราสาทตาควายปราสาทตะเมือนทมไม่ต้องไปเสียเวลาเหมือนแม่ โน่นเลยช่องบก อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี74190ตำบลน้ำยืนน่ะ โดมประดิษฐ์อบต.โดมประดิษฐ์ อันนี้ก็ไปให้อบต.แต่ว่าขับขึ้นไปมันก็ มีค่ายทหารนะเขาคงรับแหละเพราะว่าถ้ามันอดอยากมันจะเลิกจองหองแหละ ตอนนี้มันยังเยอะไงปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาควายคนให้ไปเยอะ แต่ว่าคงจะแดกหมดแล้ว ถึงได้ออกมาโวยไงว่าไปขอศูนย์พักพิงก็ไม่ให้ก็เขาเอาไปให้มึงถึงที่แล้วมึงไม่รับอ่ะ ปาวันเกเตอร์บอกเมื่อเช้ากินอะไรก็สั่ง ไก่ทอดกับข้าวเหนียว5ชุดจากร้านแซ่บทีมชาติมันชุดละ